เห็นบ่จ้ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อน YouTube คือกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มากินอันตำไส้หม่อนปลาไส้หม่อนกับยายเตี๋ยวด้วยจ้ะเด้อนี่ เห็นบ่จ้ะ ปลาไส้หม่อน แล้วก็สิมีกุ้งสดน้ำหน่อยหนึงยายเตี๋ยวใส่แตงตำแตง แต่ว่าใส่แตงหน่อย มื้อนี้กินผู้เดียวแม่จ้ะเด็กหน่อยบ่อยู่บ่มีผู้ใดกินเป็นหมู่ <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆก็ได้ มากินกับยายเตี๋ยวจะกินปลาไส้หม่อนตำแตงปลาไส้หม่อนเนี่ย ปลาไส้หม่อนน้ำกันจ้ะ บ่ได้พ่อพี่พ่อน้องกินเนาะจ้ะเนาะเบิง เออน้ำลายไหล น้ำลายไหลจ้ะน้ำลายไหล เห็นบ่จ้ะ อากาศแม่จ้ะมื้อนี้ อากาศครึ้มอยู่ อากาศครึ้มกุ้งนี่ก็กุ้งอันแช่แข็งนั่นล่ะจ้ะนี่ แต่ยายเตี๋ยวเอามาใส่น้ำอยากกินไหม กุ้งบ่หลายดอกนี่กุ้งแค่ ห้าโต <laughs> กุ้งห้าโต มาจ้ะมามากินกับยายเตี๋ยว แซ่บๆคือเก่าตำแตงใส่แตงหน่อยๆ อืม ใส่มือคือเก่าล่ะปลาไส้หม่อนมั้ง น้ำ ปลาร้าต้มเองจ้ะ มื้อนี้ต้มลองปลาร้าเจ้าของต้มเอง อืม แซ่บจ้ะ ข้าวเหนียวหุง อยากกินมือคือเก่าล่ะเนี่ยข้าวเหนียวหุง แซ่บจ้ะแซ่บกินยามใดก็แซ่บกับมัน ปลาไส้มัน อืม ผักบุ้ง ลูกสาวเขาไป ร้านไทย แซ่บแซ่บจ้า กินยามใดแซ่บยามนั้นปลาไส้มัน น้ำมัน อืม เอาเบิ่งกุ้งแช่แข็งมัน มันสิหวานบ่ อืม ลืมเอิ้นพี่น้อง ทางไทยเฮาเนาะยุโรป <laughs> เมื่อแต่หิวหลาย กัมพูชาเดี๋ยวสิว่าพี่สาวว่าเอิ้นเอกมาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเด้อนี่ แซ่บเป็นตาหน่าย แซ่บเป็นตาหน่ายพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ อืม ปลาแซลมอนหวาน ปลาแซลมอนสด บ่แม่น บ่แม่นแช่แข็งแม่จ้ะ ใส่แตงน้อยๆ อยากกินบ่เบิดผู้เดียว เผ็ดหลายเอาข้าวเหนียวมาจำ <laughs> เบิ่งน้ำเด้อจ้ะ น้ำเป็นตาแซ่บนะน้ำลายมัน ปลาร้าต้มเอง ต้มแบบบ่บ่เค็มแหมจ้ะ ปรุงเครื่อง อยากล้างท้องอยู่มื้อนี้เลยสิซดน้ำส้มตำ ข้าวเหนียวจ้ำน้ำ น้ำส้มตำขึ้นฮอดบ้านเนาะ ฮอดบ้านเฮา กุ้งตัวใหญ่ คำใหญ่ๆคือเก่ายายเตี๋ยว เผ็ด เป็นไดน้อทางบ้านเฮา บรรยากาศ ทางพี่หนาวแล้วเด้จ้ะ หนาวครึ้มมื้อนี้ ครึ้มมานุตึ มื้อเช้าขับรถไปเฮ็ดงานก็หนาวหนาว ใส่กางเกงสองตัว แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เลิกงานมายามเช้าบ่มีผู้ใดอยู่บ้านจักคน ต่างคนต่างออก เหตุการณ์เหตุงาน หลานก็ไปโรงเรียน มิซีรี เผ็ดแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาไว้แค่นี้ซ้ำนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ จะกินต่ออยู่นี่ พอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย